สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงการงานการเงินสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนแล้วก็การทำบุญเสริมดวงนะคะให้กับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนค่ะประจำเดือนพฤศจิกายน 2566 นะคะชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคมนะคะก็ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมค่ะซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะบางเคสบางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้วอาจจะกำลังเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกันดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะดูเพื่อเป็นกำลังใจนะคะหรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะที่ไมค์กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านในฟังนี้ค่ะไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยโดยเฉพาะในเรื่องราวของการเงินและการลงทุนจนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะก็ยินดีต้อนรับนะคะชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนค่ะแล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวมิถุนเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าการงานของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2566 จะเป็นอย่างไรขอดูการงานหน่อยนะคะ การงานนะคะใบแรกได้เป็นไพ่ฮาโลแฟนต์นะคะ สามไม้เท้าค่ะ ไพ่คิงถือดาบนะคะ และเป็นไพ่7ถ้วยค่ะชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะการงานของคุณนะในเดือนพฤศจิกายนนี้สำหรับคนที่ว่างงานอยู่บางคนไปบนของานมาด้วยนะบางคนไปบนของานมาด้วยนะคะแบบว่าแบบไปสัมภาษณ์ที่นี่แล้วขอให้ได้ที่นี่อะไรประมาณนี้ก็มีนะคะถามว่ามีโอกาสไหมไพ่ที่ขึ้นมานะคะก็ ค่อนข้างที่จะเป็นไพ่ที่ ไม่ได้บอกชัดเจนว่าคุณจะได้งานหรืออะไรขนาดนั้นแต่จะเป็นประมาณว่าเป็นงานที่มีเข้ามาให้ เขาเรียกว่าเป็นโอกาสเข้ามาให้คุณได้พิสูจน์ศักยภาพตัวเองนะคะ คุณอาจจะได้รับนะคะการพิจารณาให้เข้าสัมภาษณ์อะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะไพ่ที่ขึ้นมาสำหรับคนที่ว่างงานถ้าฟันเลยว่าสามารถที่จะได้งานไหมในเดือนนี้ไม่รู้สึกว่ามันขึ้นอยู่กับศักยภาพของตัวคุณเลยนะคะแต่ไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่ สามารถที่จะแสดงศักยภาพให้ผู้จ้างนะคะเขาได้รู้ว่าเอ้ยเราสามารถทำได้แสดงความมั่นอกมั่นใจนะคะแล้วก็มีผลงานที่ผ่านมานะคะให้เขาพิจารณาเนี่ยไม่รู้สึกว่า มีเกณฑ์มีโอกาสมากๆนะคะที่คุณจะได้รับโอกาสดีๆนั้นนะคะประมาณนี้เนาะสำหรับนะคะคนที่ทำงานประจำเป็นพนักงานเงินเดือนนะคะไม่ว่าจะเป็นรัฐหรือว่าเอกชนนะคะในเดือนนี้ค่ะก็มองว่าจะมี จะมีงานทั้งงานราษฎร์แล้วก็งานหลวงเยอะแยะมากมายนะคะไม่รู้จะทำอันไหนดีอะไรประมาณนี้เข้ามาเยอะแยะมากมายมันจะเป็นช่วงที่เข้ามาในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะแล้วก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้เดินทางจากการทำงานนี่แหละค่ะนะคะด้วยนะคะบางคนก็เขาเรียกว่ามีงานราษฎร์งานหลวงเข้ามาเต็มเยอะแยะไปเต็มไปหมดแต่ถามว่าคุณจัดการได้ไหมด้วยอิทธิพลของไพ่คิงถือดาบนะคะสามารถที่จะจัดการได้บางคนก็อาจจะมีงานบุญเข้ามาแทรกอะไรประมาณนี้ถ้าหากว่าใครแบบทำงานเขาเรียกว่าในส่วนของภาครัฐนะคะนะก็จะมีงานบุญงานอะไรเข้ามาแทรก นอกเหนือจากงานประจำที่คุณรับผิดชอบอยู่นะคะก็จะมีงานแบบนี้เข้ามาด้วยนะคะประมาณนี้นะคะ สำหรับนะคะคนที่ เป็นนายตัวเองเป็นเจ้าของกิจการนะคะทำธุรกิจส่วนตัวไม่ว่าจะเล็กหรือจะใหญ่ออฟไลน์หรือออนไลน์นะคะ ในที่นี้ถ้าหากว่าคุณทำออฟไลน์ไพ่บอกว่าออนไลน์ดีหมายถึงว่าให้คุณขยายตลาดหรือคุณอาจจะมองตลาดที่ใหญ่มากขึ้นขยายมากขึ้นนะคะ คุณอาจจะมีผลิตภัณฑ์หรือว่าบริการนะคะในประเทศแล้วหรือว่า ในภูมิภาคของคุณอะไรประมาณนี้คุณอาจจะแบบคิดที่อยากจะขยับขยายนะคะทำเพิ่มขยายสาขาหรืออะไรประมาณนี้นะคะก็เหมือนกับว่าเป็นการวางแผนเบื้องต้นนะคะสำหรับ บริวารลูกน้องนะคะก็อยู่ยังสามารถที่จะควบคุม control แล้วก็อยู่ในโอวาทได้นะคะประมาณนี้ไม่ได้มีอะไรที่มันหวือหวาหรือว่าแบบเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันชัดเจนมากๆนะคะยังทรงๆสามารถจัดการได้ในเรื่องราวของการงานของชาวมิถุนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการเงินของคุณจะเป็นอย่างไรขอดูการเงินนะคะของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะถ้าหากว่ามีโชคลาภก็จะขึ้นมาในส่วนของการเงินด้วยนะคะขอดูหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่อัศวินถือเหรียญนะคะ ควีนถือเหรียญค่ะ มองว่าการเงินยังมีความมั่นคงดีอยู่นะคะ8เหรียญนะคะ อ่ะและเป็นไพ่เด็กถือดาบนะคะถ้าหากว่าไม่ใช้เงินเกินตัวหรือว่าไม่ใช้เงินตามใจตัวเองมากเกินไป นะคะ ความมั่นคงทางด้านการเงินของคุณยังมีอยู่ครบนะคะแล้วก็โชคลาภเนี่ยไพ่ที่ขึ้นมาโชคลาภอาจจะยังไม่ได้มีจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะจะเป็นประมาณว่าทำเยอะได้เยอะนะคะขยันทำงานก็จะได้เยอะอะไรประมาณนี้ใครที่ขายของหรือว่าใครที่แบบขายออนไลน์มีหรือมีหน้าร้านหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะก็เหมือนกับว่ายิ่งเราขยันยิ่งเราแบบมีความมุ่งมั่นพยายามอย่างสม่ำเสมอนะคะก็จะเห็นก็จะได้เขาเรียกว่าผลตอบแทนมีรายรับเข้ามาอย่างสม่ำเสมอมากขึ้นมากขึ้นตามลำดับนั่นเองนะคะก็มองว่ายังมีความมั่นคงดีอยู่แต่ไพ่ด้วยอิทธิพลของไพ่เด็กถือดาบนะคะบางครั้งบางทีเราอาจจะแบบ เหมือนกับใช้เงินโดยที่คิดน้อยไปหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ก็มองว่า ยังสามารถที่จะวางแผนได้การเงินยังมั่นคงยังไม่มีหน้าไพ่ของการแบบว่า หมุนเงิน หรือว่าขาดแคลนอะไรประมาณนี้ยังนะคะส่วนโชคลาภก็ยังไม่มีเช่นเดียวกันนะคะ ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นหรือนะคะสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนนะคะให้กับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2566 เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่2ไม้เท้านะคะ บางคนมีแพลนที่จะเที่ยวหรือว่าเดินทางนะ The Moon ค่ะ อาจจะยังไม่เหมาะสักเท่าไหร่นะคะเดทนะคะกับการเดินทางเนาะ หลีกเลี่ยงก่อนนะคะเด็กถือเหรียญนะคะการเดินทางนะการเดินทางช่วงระยะเวลาพลบค่ำกลางคืนนะคะขับรถไกลๆนะคะไพ่บอกว่ายังไม่เหมาะกับการเดินทางในช่วงนี้นะคะถ้าหากว่าคุณแบบต้องเดินทางจริงๆมันเป็นอาชีพที่ฉันจะต้องแบบขับรถเองอะไรประมาณนี้ก็หลีกเลี่ยงในช่วงเวลากลางคืนนะคะหลีกเลี่ยงเนาะในช่วงเวลาพลบค่ำกลางคืนโพล้เพล้อะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนอีกส่วนหนึ่งนะคะก็จะเป็นในเรื่องราวของการวางแผนการใช้เงินนะคะ3นะคะสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกอีกนะคะก็จะเป็นในส่วนของความคิดความเครียดสุขภาพนะคะวิตกกังวลความคิดความเครียดรู้สึกแบบไม่ซีเคียวไม่มั่นคงไม่ปลอดภัยในตัวเองนู่นนี่นั่นคือมีความวิตกกังวลมากจนเกินไปอะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ไพ่ทาโร่อยากจะแนะนำอะไรนะคะถ้าหากว่าชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนต้องการจะทำบุญเสริมดวงมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่6ไม้เท้านะคะทำบุญเกี่ยวกับการเดินทางได้นะค่าน้ำมันการสร้างถนนหนทางอะไรประมาณนี้นะคะ Emperor นะคะ1ถ้วยค่ะ และเป็นไพ่ The World นะคะสามารถที่จะทำบุญเกี่ยวกับการศึกษา นะคะ ทุนการศึกษานะคะหรืออุปกรณ์การศึกษาแบบนี้ได้นะคะหรืออาจจะเป็นอย่างที่ไมค์บอกว่าทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างการเดินทางหลอดไฟไฟส่องสว่างนะคะแล้วก็จะเป็นพวกน้ำสะอาดเครื่องกรองน้ำถวายน้ำนะคะหรือถ้าหากว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ มีงานบุญนะคะมีโรงทานคุณไปออกโรงทานไปบริจาคน้ำแบบนี้ได้นะคะได้เหมือนกันก็จะช่วยส่งเสริมนะคะ แล้วก็หนุนดวงนะคะขจัดปัดเป่าสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นอุปสรรคนะให้กับชาวราศีมิถุนได้นะคะถ้าหากว่าใครเนี่ยเขาเรียกว่า สุขภาพร่างกายแข็งแรงคุณสามารถที่จะบริจาคโลหิตได้ก็สามารถที่จะบริจาคได้นะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับความเป็นตายนะคะบริจาคโลงศพนะคะผ้าห่อศพนะคะทำบุญเกี่ยวกับศพไร้ญาติแบบนี้กับมูลนิธิต่างๆที่ช่วยเหลือคนอ่ะประมาณนี้สามารถที่จะทำได้เลยนะคะแล้วก็อย่าลืมการ สวดมนต์ภาวนาด้วยนะคะเพราะมีไพ่พระขึ้นมานะคะแล้วก็มีไพ่ที่ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่า สติไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวสักเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้สามารถที่จะช่วยชาวมิถุนได้นะคะ ในการสวดมนต์นั่งสมาธินะคะ ยึดถือทาง ศาสนาของคุณนะคะ ประมาณนี้เนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะ add Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ